สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้ทางร้านจะมาพามาชม สามสิบหก ปี ห้าห้า นะคะ ตัวนี้ทางร้านเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้ว สีเดิมทุกจุดนะคะ เก็บรั่วซึมให้เรียบร้อย ยางหลังก็ยังสวยอยู่ค่ะ ด้านหลัง สวยค่ะ เดิมไม่มีแตกแล้วนะคะ ยางดี เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ ไม่มีปัญหารถสีเดิม ไม่มีผุนะคะ สวยค่ะ พร้อมใช้งาน เล่มชุดโอนพร้อม หลังคาใหม่ค่ะ หลังคาใหม่ สามสิบหกแรง สวยๆ ยางหน้าก็สวย ไม่มีรั่วซึมค่ะ ตัวนี้ราคาขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สนใจก็แวะเข้ามาดูที่ร้านแก้วพรมแทรกเตอร์นะคะ เราก็มีรถให้เลือกหลายคันค่ะ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบ แรง สี่สิบ แรง ปี หกหนึ่ง ค่ะ ตัวนี้ก็ ห้าร้อย ชั่วโมง สวยค่ะ เดิมทุกจุดเลย ตัวนี้ก็อยู่ สี่แสนห้าหมื่น ค่ะ พร้อมใช้งานเหมือนกัน รถสวยค่ะ เดิมๆ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ปี หกหนึ่ง ห้าร้อย ชั่วโมง สี่สิบ แรง ก็ยังมีอีกหลายคันค่ะ ยังไงก็แวะมาเลือกดูเลือกชมได้นะคะ สนใจโทรมาสอบถามได้ค่ะ ศูนย์เก้าห้าหกหกเก้าสี่ห้าสองห้า ศูนย์เก้าห้าหกหกเก้าสี่ห้าสองห้า ค่ะ สามสิบหก นะคะ สวยเข้าใหม่ มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดผานหลัง ตาช้างทั้งสองค่ะ สวยค่ะ สนใจ ศูนย์เก้าห้าหกหกเก้าสี่ห้าสองห้า ศูนย์เก้าห้าหกหกเก้าสี่ห้าสองห้า นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ